จ้าทุกคนวันนี้ตำน้ำพริกกะปิจ้าพ่อใหญ่แดลีตำน้ำพริกกะปิ กะปิยายวีก็มาจากบ้านเขาละจ้าทุกคน แล้วก็มีผัดผักทุกคน ผัดผักอันผัดไก่ใส่ผัดผักละจ้าทุกคน ตำยายวีอยากกินน้ำพริกกะปิ วันเทศ น้ำพริกกะปิ กุ้งแห้งพร้อมจ้าทุกคน อืม I think I make แม่บรอกโคลีเบียร์
Schmeckt okay.
นะ เร็วๆมาเถอะ จ้าเด้อตำเดี๋ยวพี่ใส่กะปิจ้า ไปนั่งซิมกันเนาะจ้าทุก จ้าทุกคน
Do I need eye protection?
ตำน้ำพริกกะปิเพิ่นซิมจ้าทุกคนเราจะได้รู้ว่าคนไทยเขากินยังไงมั่ง Sauer und sweet make me like be careful Auge Auge
No. Do I need eye protection?
เอาเร็วๆ taste
Ugh.
อืม เดี๋ยว bisschen sauer noch เนาะ Salzig กุนี่กุเนี่ย not I not want salzig ich bin bisschen sauer
Okay.
จ้าโอเคจ้าจะมีสปีดบักนาวใส่อีกจ้าทุกคนน้ำพริกกะปิจ้า ฝรั่งมาตำจ้าทุกคนจะวีกระทอดอันปลาลักปลาแซลมอนพร้อมเนาะทุกคนเนาะปลาแซลมอนพร้อมกับอัน
Me too, but oh.
ตำน้ำพริกกะปิกับผัดผักรวมจ้า เทคนิคง่ายๆเลยทุกคนทอดปลาลักเนาะผู้ใดว่ามันติด ติดกระทะจ้าทุกคนทอดนี่ไอ้บ่ต้องกลับทุกคน เอาหนังมาลงก่อนจ้าทุกคน หนังลงก่อนลงทอดมันเกรียมจ้า พอหนังเกรียมเกรียมแล้วจึงกลับทุกคน ง่ายมากเลยจ้าทุกคน ทอดปลาลักไม่ติดเนาะ ชิ้นงามพร้อมจ้าทีนี้ก็เอากระเทียมลงทุบไปใส่น้ำจ้าทุกคน กระเทียมลงไปซุบใส่น้ำอืม มันหอมจักหน่อยเนาะทีนี้ก็หมักใส่เกลือผงชูรสแค่นั้นจ้า เมนูง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ เทคนิคง่ายๆจ้ะปลาร้าก็มีประโยชน์จ้ะโอเมก้าหลายเนาะทุกคนเนาะ มาจ้ะทุกคน จะมีผัดผักแป๊บนึงนะจ้ะจะไปนั่งกินกันเนาะ ขอถ่ายรูปจักหน่อยจ้ะทุกคนให้วีก็ผัดผักจ้ะ ไปกินกับไอ้ ผัดผักก็มีอย่างไรก็ทุบกระเทียมใส่เจียวหอมๆจักหน่อยแล้วก็ ผักลงเจียวจ้ะผัดลงผัดปรุงรสด้วยน้ำมันหอยผงชูรสน้ำตาลทรายจ้ะ แค่นี้จ้ะไปไปนั่งกินกันนะจ้ะจ้ามาจ้าทุกคนเรียบร้อยจ้ะ ปลาแซลมอนกับน้ำพริกกะปิจ้าฝรั่งมันบ่เคยกินเทิร์ด taste one time เนาะ shrimp paste
Mm.
อืม
It's scharf.
ชอบจ้ะ นิกแม่ จะผัดผักผัดผักรวมจ้ะทุกคนแล้วก็ ข้าวกล้อง Knoblauch hast du schon dir?
Mhm.
You can have more vier vier Knoblauch diese แล้วก็มีอันลูกพลับจ้ะทุกคนแล้วก็อันบลูเบอร์รี่จ้ะ มามาจ้า กินกับพ่อใหญ่เดลิก เอวีจ้า ผัดผักหนักแซ่บมากนะทุกคน ตอนแรกว่าจะผัดใส่ไก่ มีป่าดอกเรื่องถือทั้งไก่ทั้งป่าเนาะทุกคน ยุคนี้ต้องประหยัดจ้า ยุคนี้ต้องประหยัดใส่ประมาณนั่นแหละบ่หลายจ้า ผัดผักกับน้ำพริกกะปิแค่นี้ก็พอแล้วเนาะทุกคนกินอย่างไรแท้ อิ่มจังตังอยู่ครบจ้ะทุกคน ฝรั่งก็ไม่ออกตังเลย ปลาตั้งสิบยูโรนะนี่ ตังไม่ให้เลย กินไปบนไปนะทุกคนเอา บุญนี้ให้ญาติให้เทวดาผู้รักษาละจ้ะเนาะทุกคนเนาะเอา จ้าน้ำพริกกะปิแซ่บๆจ้าเปรี้ยวหวานทุกคน มามาจ้า เผ็ดๆว่าได้กินโดนแล้วแม่ทุกคนน้ำพริกกะปิมันแซ่บเนาะ ฝรั่งว่ากินหนังปลาจ้าทุกคนหนังปลาเป็นของยายวีหมดจ้า Taste fish dir schmeckt oder schmeckt nicht? Noch kein nicht kein dir Fisch lange gebraten ne? อืม โอเค
Yeah. This is good.
Habt ihr geschmeckt?
Mhm.
Nur scharf. มาจ้าทุกคน โอเคจ้า อืมแซ่บ
Alone.
อร่อย
Mhm.
อืม ปลาแซลมอนหาง่ายนะทุกคนปลานิลก็หาง่ายกันนะจ้าอยู่ร้านแขกก็มีไก่มองยายวีอยู่ แต่ว่าปลาแซลมอนนี่ละจ้าเพิ่น ปลานั้นเพิ่นมีหัวเนาะทุกคน แล้วฝรั่งเพิ่นเห็นหัวปลาเพิ่นย่านเพิ่นเสียตามเดี๋ยวมาเมา กินอยู่คนเดียว มันเป็นหยังแล้วจ้า กินน้ำฝรั่งเพิ่น เพิ่นย่าน เขาบ่ย่านเรากินหัวกินแก้มปลาเพิ่นเนาะ ก็เต็ม มาจ้ามา <laughs> โอเคบ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้า
Bye bye.
ขอบคุณทุกการรับชมจ้าทุกคน สวัสดีจ้า